อ่ะสวัสดีค่ะก็มาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีโอกาสเดินทางมาลองชุดที่ร้านแม่สวยนะแม่สวยสกลนี่ค่ะมาตัดไว้ประมาณไม่รู้ถึงอาทิตย์หรือเปล่าเนาะชุดสวยมากค่ะชุดสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชุดกันนะจ๊ะ มีคนอยู่ไหมเนาะไม่เจอชุดแล้ว
ป้าต้อยเดี๋ยวนะ
จ้ะเดี๋ยวเราถ่ายก่อน
จุ๊บจุ๊บมาดูแล
โอ้เจอชุดเราแล้วค่ะเจอชุดเราแล้ว
ในรูปที่แม่สวยถ่ายสิบเอ็ดชิ้น
บ้านใหญ่
ลองดูก่อน ถ้าใหญ่เดี๋ยวจะแก้ไข
ก็ใหญ่สิว่าคนตัวใหญ่
ไม่ใหญ่หรอก
เราเราไม่ดูตัวเองไงมีอะไร
สวยเนาะ
สวยค่ะสวย
จุ๊บจุ๊บ
ถ่ายรูปไว้ก่อนนี่ค่ะ ชุดที่ตัด
ดูของให้ อ๋อป้าต้อย ตั้งแต่คาด
อึ๊บ
ตั้งแต่คาดผมไปก็คือ จบแล้วจะมีใหม่ก็ต่อเมื่อ ต่อเมื่อที่ป้าต้อยตัดชุด
โอ้ ดูในกระจกอ่ะพี่น้อง
เราแอบดูในกระจกนะครับ
โอ้โห
อืมห้องลองชุด
ให้เป็นผ้าถุงป้ายธรรมดา เออว่ะ
อืมนะ
โอ้ยจะการใส่เอาชุดที่สองชุดที่สองของ
เอาดูดิ โอ้โห
ที่ตัดชุด
ดำ
นะจ๊ะ เอาเอาจับจับ
ฟับ
อู้ผ้าสวยผ้าสวย เออว่าใส่สบายอยู่
เออว่ะคือเนาะ
โอเค
ใส่กระมุกเนาะ
อ่าใส่ก็ต้มหูมุกที่
ใส่มุก
FC ฮ่องกงส่งมาให้ แล้วก็สร้อย โอ้โห
มีสวัสดีพี่สวยสวัสดีครับ
อลังการ
จ้าดีจ้าสวยอยู่นะ
หมุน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 
โอ้พอดีเป๊ะเลย
เออ
มาแบบมาแบบ
อืม
อืมเป๊ะเลยจ้ะ
เมื่อวานเราไปมันไม่สวยนะพี่เอาไปแก้ให้ใหม่
ก็ใช้ได้อยู่จ้ะสวยอยู่
ไม่พี่แก้ใหม่แล้ว
อ๋อแกะใหม่แล้วอืม
แก้เมื่อคืนนี้ใช่ มันไม่สวยไง
โอ้โอ้
ไปแก้ให้ให้เรียบร้อยแล้วนี่สวยค่ะพอดีเลย
จ้ะพอดีเลย
ไอ้ไอ้ผ้าถุงเนี่ยสามารถเลื่อนได้นะ
จ้ะ
สมมติตัวเองใส่ไปมันเล็กมันใหญ่เลื่อนได้ เลื่อนตะขอได้เลย สวยพอดีเลย งาม
ค่ะ
งามมากถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ ให้ให้ให้ FC ดูก็เดี๋ยวเพิ่งก่อนนะ
จ้ะ
ไม่ถอดหรอกครับใส่ไปเลย
ไปเลยนะ
อ๋อ
เอาเอาชุดชุดไหมแก
หมุนหมุนหมุนเออโอ้ยมันก็เป็นได้แค่เสื้อแค่นั้นแหละ
ใช่นะผู้ชายมันเป็นกางเกงมันก็แบบ
อืม ผ้ามีไหม
เยอะ
เยอะเนาะ
รีฟ้าแบบเป็นสิบสิบอะ
อืม
สบายดีโอ้มันซับเขาเรียกอะไรอัดกาวอัดกาวด้วย
กัดกาวด้วย โอ้ใช้ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะตัดชุดลำลองชอบชอบเออว่ะ
ชอบไหมครับ ชอบครับเออถามตัวเองชอบชอบอยู่ครับ ชอบอยู่
ชอบชอบ
สวยดี มีชุดสีชมพูแล้วหนึ่งชุด
มีชุดสีฟ้าอีกหนึ่งชุดโอ้ตอนนี้มีชุดตัดสองชุด
ชุดสีฟ้าอีกหนึ่งชุดเอา
ก็นี่ไงสีฟ้า
อ๋อ ที่ว่าจะเอามาตัดรอยอีกหนึ่งชุดโอ้ก็สวยดีเนาะ
เอามาอีกหนึ่งชุดเดี๋ยวจะให้เขาตัดชุดลำลองให้
อ๋อ ไปเอาผ้ามา
ลำลองเป็นโครงการที่แบบว่าเหมือนเหมือนเราจะขายอ่ะเออ
อืมไปเอาผ้ามาดูไปเอาผ้ามาดู
เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวนะลูกหาโทรศัพท์ไม่เจอหาโทรศัพท์ไม่เจอขออนุญาต
เมื่อกี้
เห็นเห็นกดกดอยู่แถวนี้
มันมีสองเครื่อง เครื่องนี้เป็นเครื่องที่
อืม เอาหมุนหน่อยหมุนหน่อย
หมุนเอ้ยแล้วก็ไม่ใช่นางแบบ
โอ้ยผ้ามันหลอกตาว่ะ
ถ้ามันหลอก
นู่นข้างหลังนะมันนั่นมันต้องมายืนตรงนี้
อ๋อมันย้อนแสงเหรอ
ไม่ใช่ มันเข้ากับผ้าตัวนี้
อ๋อ
เออ นี่หน่อยเอาหมุนหมุนหมุน
เออมันเป็นผ้าคามมันก็เข้ากันทุกสีอะเนาะ
ถ่ายถ่ายคลิปได้ไหมคะถ่ายคลิปได้ไหมลูก
ได้จะได้ นี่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 ชุดต้นแบบมาดูชุด
คลิปคลิปสั้น
เออนี่ต้นแบบนี่
ต้นแบบเหมือนกันไหมเหมือนกันนะ อันนี้มันจะเป็น
เอออันนี้อาจจะเล็กหน่อยครับ
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นชุดแสกแบบติดเลย
อ๋อชุดเตะ
แต่เราเนี่ยแยกชิ้น
ชุดติด แยกชิ้น
อ่า อันนี้มัน
ๆสวัสดีค่
อ๋อ
เป็นแสก
ะ
แสกแบบกระโปรง
โอเค
วันนี้เนาะเราก็ได้
แบบเขาเรียก จีบทวิต
ต้อนรับนะคะแบบแขก VIP นะคะแขก VIP
ค่ะสวัสดีค่ะไม่ใช่
เควี
เอา VIP นะคะ เพราะว่าคุณ
อ๋อ
รัชนีใช่ไหมคะ ช่องอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ รัชนีงานผ้าค่ะ
อ๋อ
นี่ครับ
รัชนีงานผ้านะคะ
พี่สวยเรา
สวัสดีค่ะ
เจ้าของเจ้าของ เจ้าของอ่าร้านนะครับเนาะเป็นเจ้าของร้าน
ค่ะ เจ้าของร้านไทยนิยมคามสวยค่ะ
ครับผมนี่พี่สวยเรา
ยังไงก็ฝากฝากช่องฝากร้านด้วยนะคะ
ก็เหมือนกันเลย
ครับ
ร้านเราจะเป็นร้านที่ขายผ้าคามที่ใหญ่แล้วก็ราคาที่ถูกนะคะ
อืม
ช่วยชาวบ้านนะคะ โครงการของเราก็คือช่วยเหลือผู้ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือจากเราก็เช่น คนทอผ้าคราม คนหมักผ้าคราม
อืม
คนปลูกผ้าคราม คนมัดย้อมคนอะไร คนเย็บผ้าคราม คนทำกระเป๋า เราได้ช่วยหลาย ๆ หลาย ๆ กลุ่ม ซื้อผ้าครามกับเราชิ้นหนึ่งเราได้ทำบุญหลาย ๆ ครอบครัวเลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีแขก VIP นะคะ
อืมเป็นโครงการที่ดี ครับผม
แขก VIP มาเยือนเยือนร้านนะคะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพี่ เดี๋ยวพี่อ๋อจะเอาสักตัวนะครับเนี่ย เดี๋ยวมีผ้าอยู่
ได้ค่ะ อ่า อันนี้คุณรัชนีนะคะ ก็ตัดตัดแบบตัดแบบในหุ่นเป๊ะเลยนะ
นี่ค่ะตัดแบบ
เป๊ะเลยครับ เป๊ะเลย
ในหุ่นแต่ว่า
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ในหุ่นจะเป็นชุดลาตรีนะคะ
อ่า
ใช่ในหุ่น
ในหุ่นจะเป็นชุดลาตรีแต่ว่าตัวนี้เขาเรียกว่าชุดแยกค่ะ
อ๋อ ชุดแยก
ชุดแยกเราสามารถเอาเสื้อไปใส่กับผ้าถุงตัวไหนก็ได้
ครับ
เอาผ้าสิ้นไปใส่กับเสื้อยืดเสื้อลูกไม้อะไรก็ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นชุดต่อกันเราก็จะใส่แบบนั้นตัวเดียวเลยนะคะ
อืมนะครับ
ค่ะก็จะเป็นดีไซน์มาแบบพี่สวยใส่อ่าตัดชุดนี้มาใส่เดินแบบงานกระชากค่ะ
ครับ โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่าชุดชุดที่พี่สวยใส่จะเป็นชุดลายขอ
ครับ
ลายขอพระราชทานก็เลยเอามาตัดไว้ขายไว้โชว์ อ่า ที่คุณรัชนีจับไม่แพงนะคะ
โอ
เอามา
้
ร้อยร้อยปีเอา
เอามาโชว์ใช่ไหมคะ
เอามาโชว์นะครับ
มาโชว์ค่ะ
ตัวนี้โชว์โชว์นะครับ ไม่มี
ค่ะ ไม่ไม่ไม่มีขายค่ะ เพราะว่าเป็นผ้าที่
ไม่มีผ้าแล้ว
เป็นผ้าที่คุณยายทอไว้ตั้งแต่คุณยายร้อยร้อยร้อยสิบปีนะคะ
โอ้ คุณยายเป็น
แล้วคุณยายก็เอาผ้าไว้ให้เป็น
เป็นที่ระลึกเนาะ
ที่ระลึกมีแต่คนอยากซื้อนะคะ แต่เราไม่ขาย เพราะว่า
โอ้เป็นผ้าเก่า
เป็นเป็นผ้าเก่าร้อยปีแล้วค่ะ
อันนี้เคยเอาไปโชว์ไหมในงาน
อ่า พี่สวยเคยใส่ไปเดินแบบค่ะ
โอ้โ
เคยใส่ไป
เราเรามา
ห
เดินแบบ
ปีที่แล้วเนาะไม่รู้ว่า
เขาเรียกว่าผ้าน้อยร้อยปี
ผ้าน้อยร้อยปี
ค่ะมีน้อยร้อยปี เป็นมีเส้นเล็ก ๆ นะคะ
ครับ โอ้ผ้ามัดหมี่เส้นเล็ก
สวยนะคะ สวยแบบร้อยปีแล้วยังสวยคนแก่อายุร้อยร้อยสิบปีทอนะคะ แล้วท่านก็เสียแล้วล่ะ
ครับ
ท่านก็ฝากไว้ให้เป็นสมบัติก็เลยมาตัดโชว์ว่าเออ
เป็นผ้าร้อยปีเลยนะครับผ้าผืนนี้
ร้อยปีแล้วค่ะแล้วผ้าผืนนี้
สภาพยังเป๊ะเลยเนาะ
สภาพเป๊ะยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้รีดไม่ได้อะไร
เออไม่มีซีดไม่มีอะไรเลยเนาะ
ก็จะเงาอยู่แบบนี้เลยค่ะ
โอเคครับ
ถ้าผ้าทอมือมันจะสวยแบบนี้นะคะ
ครับผมอื
จ้ะ
ม
ข้างบนนะคะ เป็นผืนๆนะสวยมากเลย
โอ้นี่ก็ผ้าร้อยปีไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าดักแด้ค่ะ
อืม
ขายโปรโมชั่นผืนละพันห้าอีกนะคะสองผืนนะคะ เป็นสี่เมตรค่ะ
อ๋อ
เป็นสี่เมตร ข้างบนนะคะสวยๆนะคะ
สี่เมตร อ๋อ
คือละกี่เมตร
อ่าผืนนี้เลยค่ะพันห้าร้อยบาทสี่เมตรค่ะ
อ่ะชอบ
สี่เมตร
ชอบ อ่า ชอบชุดไหนสนใจก็
เลือกซื้อได้เลย
เลือก อ่า ตามเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนคร
เบอร์ อ่ะนะครับ
ช่อง YouTube นะคะ
อ่า
ไทยนิยมคามสวยนะคะ
ติดตามได้นะครับ ติดตามได้เลย
ติดตามได้นะคะ เรามีไลฟ์สด เรามี stream สด แล้วก็มีนาทีทองขาย โอ้โห สวยมาก
โน่นั่นนะครับ มีการไลฟ์สดขายด้วยเนาะ
เยอะเลยเข้าไปดูได้เลยนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะฝากร้าน
สวยมากเห็นไหมคะคุณรัชนีใส่สวยมากเลยนะคะ
โอ้
สวยมากเลยพอดีเลยนะคะ
สวยค่ะ ไม่ต้องแก้เลยอ่ะโอ้
สวยมาก
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้โอ้ฝีมือมากเลย
แน่นอน
ไม่ต้องแก้ เพราะว่า แล้วเราผ้าถุงเราเลื่อนทำให้เลื่อนตะขอได้
เป็นถุงแบบป้ายเนาะ
อันนี้ท่านได้รับความเอื้อเฟื้อจาก FC เนาะ
จากจะ
FC ท่าน
ผ้าเรามีหลายลายมากที่พี่แกเอามาให้แต่ว่าที่เอามาเนี่ย เอามาแค่ผืนเดียว
ค่ะทำผ้ากระถิ่นที่มองอยู่ตรงนี้หกร้อยบาทค่ะ
อืม
เอางานกฐินวัดกวนบุ่นก็ใส่ชุดนั้นไปก่อนชุดที่
หกร้อยบาทเจ้าที่ไหนมากมากได้
พี่แดงแกตัดให้
หกร้อยบาทเป็นโปรโม
ก็ได้กับบอล
เออ
ชั่นค่ะหกร้อยบาทนะคะ
แต่ว่าอยากได้แขนยาวไง
ถ้า
อันนั้นก็ยาว อันนั้นก็ยาว
แขนยาวแขนสั้น
ยาว
นะเออ
ที่พี่แดงตัดให้ก็ยาวเป็นผ้าที่ตัดร้านที่ลุงอ่ะที่เราตัดคู่กับสีชุดสีชมพูอ่ะ
อืม โอเค
อยู่ที่ศูนย์
นั่นแหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรให้รับใช้ค่ะ
นะก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
อ๋อได้เลยค่ะคุณน้องค่ะคุณจบดูบ้านตรงไหน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่สิริพรมากนะที่
หน้าเราหน้าเรามีผ้าแล้วนะ
ที่เอื้อเฟื้อ
เรามีผ้าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ
ใช่มีมีเยอะมากค่ะ
เดี๋ยวจะเอามาให้
ไหนจุ๊บจุ๊บดูภาพตรงไหน
ให้แม่สวยตัดให้ก็ได้
อ่า ให้แม่สวยตัดให้สักสองตัว
อืม อยากได้
อ่า เดี๋ยวเราไปด้วยเลือกผ้า เพราะว่ามีผ้าของ
เป็นผ้าสีนี่ค่ะโปรโมชั่น
พี่จิติพรส่งมาให้แล้วนะครับ
พันห้าร้อยบาท
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ
แต่ผืนเนี่ยที่พี่รัชนีใส่เนี่ย.